ต่อคลิปใหม่ครับ เมื่อกี้นี่กำลัง โอ้ย พี่น้องเอ้ย สไลด์นอนแล้ว เอียงแล้ว เอียงเรื่องงางแล้วครับ เดี๋ยวเด้อ ดิ้นใหม่ก่อน เดี๋ยว ใส่เกียร์ก่อนพี่น้อง กึบกับ กึบกับ มันมื่นครับ มื่นขี้ตม โอ้ เดี๋ยว สับเกียร์ใหม่ก่อนพี่น้อง ล้อหน้าขวางครับ โอ้ อีหยังบุลันปลดรถ รถไถก็มาบ่ทันฮอดครับ ตอนนี้เทรลเลอร์เพิ่นก็สิมาฮับเอาแมคโครแล้วครับ ขายครับคันนี้ขายไปชัยภูมิครับ 750,000 เทรลเลอร์มาแล้ว เทรลเลอร์ <laughs> บอกไทยอย่างดี โอ้ย อะไรลั่นปึ๊ดเลยเมื่อกี้นี่ ลั่นแรงด้วยครับ ลั่นกึกเลย เพราะว่าล้อหน้ามันบิดครับ แล้วก็หักเลี้ยวขึ้นมา ไม่รู้เสียงอะไรดังปึ๊ดเลย เมื่อกี้นี่ถ่ายคลิปไปได้นิดนึงครับ เสี่ยตินโทรมาพอดี ก็เลยต้องเริ่มต้นใหม่ครับ ถ่ายใหม่ สำหรับพี่ๆน้อง FC ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บรรยากาศวิ่งงานคิวครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ อากาศดีๆ เมื่อคืนนี้นอนสบายครับ หนาวครับพี่น้อง หนาวแฮงครับ เมื่อคืนหนาวอีหลี นี่ครับ กับการทำงานอยู่กับเจ้า ซูเปอร์เอ็กซ์ครับผม SK 200ครับ ของพี่ตี นะครับ ขับ ช่วย ทำทางตลอดเลย รถไถยังไม่เห็นครับตอนนี้เพราะว่ามัน เช้าอยู่เนาะ รถไถก็เลยยังไม่มา ตอนนี้ช่างโอก็ มาจับ พิกัดจับระดับให้ใหม่ โอ้ ดูเจ้ากล้องลงไปจับระดับในน้ำเลยครับไปดูโอ้อาบน้ำบ่ <laughs> นี่ครับ <laughs> เล่นน้ำแต่เช้าเลย <laughs> จับระดับครับ ให้มันได้พิกัดตามที่ เขากำหนดมานะครับผม เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ลั่นโป๊ะเลย น่าจะเป็นแค่ล้อบิด ขอให้เป็นแค่นั้นนะ <laughs> เดี๋ยวตอนจอดพักกินข้าวก็ค่อย มาดูอีกทีนึงครับ ว่าเสียงอะไรมันดัง แต่ก็เลี้ยวปกติวิ่งปกติครับ มันดังแรงเฉยๆ เพราะว่าหักเลี้ยวไงมันฝืนเนาะ นี่ครับ ทีมงานโทรหนึ่งครับแต่ว่า มาร่วมแจมกับ ทีมงานช่างโอครับ ก็4 คันเหมือนเดิมครับเช้านี้ เนื่องจากว่าทีมงานยังมาไม่ถึงครับแต่ว่าออกมาแล้วเสียตินโทรมาบอกเมื่อกี้ เดินทางออกมากันแล้วครับแต่ระยะทางมันไกลจริงนะครับ กว่าจะมาถึงก็ใช้เวลาไม่ใช่น้อย แต่ถ้ามาจากบ้านกรวดอะมาทางหนองไม้งามอะไม่ไกลครับ แต่ถ้าวิ่งเส้นทางที่ต้อมเอ๋ยใจเย็นพามาเมื่อวานนี่โอ้โหไกลมาก ต้องหาเหลี่ยมดีๆครับเหลี่ยมยืน ถ้ายืนดีก็เวลาเลี้ยวขึ้นก็สบายหน่อย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่ครับระยะทาง ประมาณจากที่เทกับที่นี่ก็อยู่ประมาณ100 เมตรครับ100 เมตร นะครับไม่ไกล สามตักรู้เรื่องครับ เดี๋ยวเดินหน้าไปใส่ดินก่อน เข้าไปใส่ดินก่อน ตอนนี้เขาระบายน้ำออกครับเนื่องจากว่า ระดับการขุดนี่มันต้องลงไปถึงข้างล่างนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครจะประเมินใครจะประมูลแบ่งได้ตรงไหน ออกตัวมาแล้ว อันนี้ก็สเต็ปเส้นทางใครเส้นทางมันครับ ก็หาเหลี่ยมหาลายเอาเอง เพราะว่าตอนนี้รถไถยังไม่มีช่วย เทรลเลอร์ก็รอไปก่อนครับรอโซ่จาก โทหนึ่งครับ น่าจะเป็น มากับทอทงหรือเสียบอยไม่รู้ครับโซ่ ออกมาแล้วเด็กดินบอกออกมาแต่เช้าแล้ว นี่ครับบรรยากาศที่พัก ก็พักอยู่ บ้านตาแกเลยครับ คนอุบลครับ บ้านเกิดเมืองนองอยู่อุบล แต่มาได้ที่ทำกินอยู่ที่นี่ครับ แกก็ให้ใช้น้ำใช้ห้องน้ำใช้บ้านพักเลย นะครับ ตาลมาแล้ว เอารถไถมาแล้วครับนู่นโอ้น เห็นอยู่ไกลๆนู่นแหละมาแล้วมาแล้ว นะขุมกำลังเรามาแล้วโอ้โหแจ๋ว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  นี่ครับตอนนี้เส้นทางต้องการรถไถเป็นอย่างมากเลย <laughs> ไม่ติดกระบะเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ดินข้างบนนี้ก็แข็งครับเดี๋ยวพาเดินมาดูนี่น้ำ ยังไหลอยู่เลยครับนุ่น ไหลลงไปเรื่อยๆ ลมหนาวครับต้องใส่เสื้อแขนยาว มีรถไถมาช่วยแล้วรถไถมาแล้วนู่นพี่น้อง สบายแล้ว โอ้ดูสภาพดิ <laughs> รอเลยโอ้ย มีที่ล้างนะครับมีที่ล้าง แต่ว่าวิ่งงานตมก็ต้องอย่างนี้แหละ นี่เปะปะเปะปะอย่างนี้แหละ อู้ ลุยกันแต่เช้าเลยครับ ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันเป็นอันตัก ต้องแต่งทางครับเมื่อกี้เจ้าอามออกไม่ได้ ยืนจม เขาเรียกว่ายืนหลุมยืนหลุม มาดูผมจะรอดไหมเนี่ย ต้องยืนแข็งๆไว้ครับต้องยืนแข็งๆไว้ ก็อีกหนึ่งตักครับ ได้ออก สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับผม นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกระดิ่งเพื่อกดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนโอ้ ไม่รอดแน่นอนเลยผมว่าแล้ว จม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  โอ้กำลังจะจบคลิป หลุมเดิม ให้ดูครับนี่หลุมนี้เลยนี่ เรียบร้อยแล้ว เอาเสียตูดให้แมคโครตั้งแต่เช้าเลย ไป เฮ้ย อันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับออกจากจุดสตาร์ทไม่ได้ <laughs> เนื่องจากว่ามันจม เพราะว่าดินตรงตักดินใส่อ่ะคือไม่ได้ปูดินแล้วก็ มันเป็นขี้เลนหล่นใส่ด้วยมันก็ลื่นนะครับ รถไถยังไม่ได้มาแต่งตรงนั้นให้ รถไถไปเก็บงานตรงเทอยู่ ว่าจะจบคลิปเมื่อกี้ดันจมก่อน เดี๋ยวพาไปดูรถไถเลยถ้างั้น นี่ครับรถไถดันอยู่นี่แหละ นี่ไงรถไถเรา ดันเลยลูกพี่ดันเลย ผมเทฝั่งนู้นแหละ เทอัดไว้เลยนะครับ ฝาท้ายมันก็จะไม่เปิดหน้ามันก็จะลอยอย่างเงี้ย ยกดำไปเลย เดี๋ยวจะตบฝาท้ายบนถนนนี่แหละ มันจบตรงพื้น ข้างล่างไม่ได้ครับมันน่วม เรียบร้อยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายจริงๆ แล้วครับผม